ที่จริงน้องเปียบ่ฮู้เอิ้นเนาะอันนี้เขาเอิ้นแนวใดสบายดี พี่ พี เอฟ ซี เมื่อทุกคนในตอนนี้น้องเปียก็มาอยู่บ้านแล้วเด้อเนาะที่จริงน้องเปียกลับบ้านได้ สองสาม มื้อแล้วแต่ว่ามาฮอดปึ๊บน้องเปียก็บ่ได้อยู่บ้านหั่นน่ะไป อยู่ที่ทำงานแล้วก็อยู่พ้นบ่มีสัญญาณเด้ก็เลยว่าบ่ได้แจ้งให้พี่ๆฮู้เนาะ แล้วในตอนนี้น้องเปียก็พาพี่ๆ เอฟ ซี ไปซ่อนน้องแพะอีกแล้วเนาะคือมื้อคืนนี้น้องแพะหันบ่ได้กลับมานอนอยู่อยู่คอกขนาดน้องเปียก็เลยบ่สบายใจเนาะบ่แน่ใจว่ามันไปนอนค้างคืนอยู่ไสหั่นน่ะจังได๋เฮาก็ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยเด้อในขณะที่เฮาซอกอ่าน้องแพะอยู่น้องเปียก็จิให้พี่ๆดูสวนน้องแพะน้องเปียน้อยนึงเนาะเพราะว่าคืนมาอยู่เทิงแล้วก็มันเห็นเห็นดีเนาะ อันนี้คือสวนน้องแพะน้องเปียเนาะที่เฮาไปทานแต่ก่อนนะนะ มาฮอดพี่เราก็เห็นชัดเลยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้จูดเทื่อเพราะว่าสวนนี้ก็ฟ้าแดดแห้งแล้วก็บ่กล้าจูดเนาะมีแต่ว่าถ้าฝนตกแล้วก็จิจูดนะถ้าจูดแล้วก็ย่านไฟจิลังป่าฮอดอยู่โพ้นหั้นนะก็เลยว่าเราถ้าฝนตกเนาะพี่น้อง แล้วในขณะนี้น้องเปียก็มาซอกน้องแพะพาพี่ๆมาซ่อนน้องแพะอยู่แถวมอมอสวนแพะน้องเปียเนาะเพราะว่าเออยุลมอันนี้มันจะเป็นไฮเก่าเนาะแต่ว่ายุลมนี่จะเป็นเส้นทางรถแล้วก็ ยุลมหันจะเป็นคอน้องแพะน้องเปียเลยเนาะน้องเปียก็เลยเออมาซ่อนแถวมอมอนี่ก่อนเพราะว่าอันนี้จะเป็นไฮเก่าแล้วก็ย่านมาโลซอกกินหญ้าอยู่แถวนี้แล้วก็จีค้างคืนอยู่ตู้ เก่าเขาเจ้าหั่นนะก็ต้องไปโลเบิ่งก่อนเนาะ แต่ว่าบ่เห็นหอยเพราะว่าฝนก็บ่ตก บ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็บ่ เห็นเบิ่งหอยแม่นหยังก็บ่เห็นเนาะมีแต่ว่าจะได้ลบซอกเบิ่ง สงสารแต่น้องแพะน้อยเนาะ นี่ฮอดบ่อนหนึ่งแล้วตู้เก่า ให้เขาเจ้าเนาะเดี๋ยวจิได้ไปเบิ่ง อ๋อบ่มี วันนี้มันเลี้ยงไก่ยังมีไก่ นี่ให้เก่า โอ้ตัวไก่หลายแฮงเลย แต่ว่าน้องแพรบ่อยู่เนาะบ่ได้มานอนอีพี่ เดี๋ยวไปซอกอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตอนเช้าเนาะนี่ แดดแบบ กำลังออกมาเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น มันเป็นแสงคือจิแห้งแต่ว่ามันเป็นแสงแดดอ่อนๆเนาะตอนเช้า อดเป็นห่วงบ่ได้เนาะเปียก็เลย มื้อนี้พักเวียเลยเนาะขอพักเวียเลยเพื่อจิมาซ้อนน้องแพะ เพราะว่าสวนนี้ก็จะเป็นสวนที่ อ่า ต้นหญ้าแม่นหยังก็ บ่มีหญ้าเนาะหญ้าที่น้องเปียวางให้มันก็ตายหมดแล้วก็ จิกินแต่อยู่ในหั้นก็มัน บ่พอกินหั้นนะ น้องแพะเขาเลย ถ้าเฮาบ่อยู่แล้วก็พยายามแบบ หาทุกวิถีทางเพื่อที่ไป ออกไปกินอยู่ข้างนอกหั้นนะ น้องแพะน้องเปียก็เลยออกไปเนาะ คือจิแม่นออกไปแล้วก็บ่สั่งเข้ามา ตอนนี้เราก็ฮอด ตูบที่สองแล้วเนาะ ถ้าน้องแพะมานอนอยู่ตูบนี่จะมีขี้เนาะ มัน จะมีขี้จะมีเหนียวตลอดเพราะว่าน้องแพะนี่ กินหลายเนาะ อ๋ออยู่นี่ก็บ่ได้มานอนเนาะพี่น้อง นี่ยังสะอาดอยู่เนาะ <sighs> จะได้ไปซอก ต่ออีกฟ้านางคนไหนเนาะ อยู่ฟ้านี่แล้วก็เห็น หลายคนตัดแขมอยู่เนาะน้องเปียก็จีลองถามเขาเจ้าเบิ่งว่าเขาเจ้าเห็นบ่เนาะ มีนางอาพาจุเมล่าหมดแล้วเลยฮู้พ่อย มาลากอ่ะมีนางฮู้พ่อย มีนามาลากอ่ะ เขาว่าบ่เห็นมาเนาะ เพราะว่าแถวนี้ก็บ่มีหยังกินแล้วนะ อ๋อบ่ฮู้ว่าไปไสแล้ว โอ้ยอากาศเชื่อเด้อ <laughs> อากาศชื่อแน่เด้อมามาแน่ เอาตัดแล้วแขนนะ มีนาลาลุมโมเลมา เอ็มาลางอหน่อยนะพลาจะแล้วมีลาแกเลยดูชอเด อาจารย์แหละ เอ๊ะเอ๊ะ มาลาเนาะมาลาก็ถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่าว่า บ่ได้มาเนาะมื้อวานนี้ก็บ่ได้มา ถ้ามื้อวานนี้บ่ได้มาแสดงว่าเมื่อคืนนี้จะบ่ได้นอนอยู่ ที่นี่เนาะบ่ฮู้ว่าไปทางใด แต่ว่าแนวใดก็มาฮอดแล้วแล้วก็ ไปเบิ่ง YouTube เขาเจ้าอีกเทื่อหนึ่ง อยู่ลมก็มีตูบเนาะว่า มันน้องแพหันมานอนอยู่พี่บ่ เด้อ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 เฮ้ยอยู่หันอยู่ อยู่หันมีตัวหนึ่งน่าจะมีอยู่พี่ น่าจะมีอยู่พี่แล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ก็เห็นตัวหนึ่ง หรือว่ามันก็รู้แล้วก็อยู่แต่ตัวเดียวอะค่อยบ่แน่ใจ เด้อเด้อ เด้อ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  เอาเกลือให้มัน อยู่พี่มีตัวหนึ่ง เด้อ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  เด้อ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 นี่นอนอยู่หัน เฮ้ เฮ้ มานอนอยู่ตู้ไอเนาะ พี่น้อง เด้อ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  เด้อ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 นี่ อยู่พี่เห็นไหม โอ้มาค้างคืนอยู่พี่เลย เด้อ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 เด้อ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  เด้อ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  เด้อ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  เด้อเด้อเด้อ เด้อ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  เด้อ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  เราจะได้กลัวขี้ให้ ไอ้เพิ่นเนาะอ๋อมันนอนนี่พี่เด้อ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 โอ้นอนนี่พี่หมด ได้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 เอาเกลือมาให้เลียก่อน นี่มาก่อนหมูเลย สองแม่ลูกนี่นะ เฮ้ยสบายใจแล้ว มามามา มามา เฮ้ย โอ้ย ได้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  ตัวใดก็อยากกินเกลือ ได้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  ได้ เอ๊ะบ่ฮู้ว่าแม่ลูกอ่อนนั่นไปใส่แล้ว โอ้มันอยู่ลง เด้อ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 เดี๋ยวนี้เฮาก็ จีเอิญกลับไปแล้วเนาะ เด้อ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  เด้อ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  เอ๊ะไป โอ้บ่ย่านน้องเปียเลย เด้อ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  เด้อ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 โอ้ ดูดิพี่น้อง หน้าฮักเลย มามามา มา เด้อเด้อมา มามามาเด้อเด้อมา เด้อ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  เด้อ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  มาเด้อเด้อมา เด้อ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  เด้อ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  เดี๋ยวเฮาก็จีเอิญกลับบ้านเนาะ กลับตูบอุ้ยเบิ่งแม่ลูกบดำนี่บ่ย่านเลย <laughs> เฮาอยากกินเกลือ เด้อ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  นอนนี่พี่เออ มักมาอยู่ไหเก่าย้อนว่ามีหญ้าหลายชนิดเนาะเพราะว่า ตัวแพะหันก็กินหญ้าแบบหลายชนิดนั่นน่ะ อี <laughs> เอาให้พอแล้วเกลือน่ะ เดี๋ยวจี เอาใส่อยู่บนไหนบนนึงให้เลียหน่อยนึง <laughs> มีหลายแม่นะหมอหมอจิเกิดลูกเนาะ นี่ อุ้ย เออโปยานน้องเปียเลย ดูดิพี่น้อง <laughs> เบิ่งแม่ <laughs> อ๋อ นี่เอ้ยบ่แม่นแนวกิน โอ้ เข็มขัดนี่ยำเลยปะน้อยนี่ อืม จะแม่นแนวกินอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ดูดิปะน้อยอันนี้แม่ลูก อ้าคือว่าใหญ่ไวเนาะเกิดบ่ฮอดเดือนเลยพี่น้อง นี่ โตน้องเปียบอกว่ามีลูกอ่อนหั่นน่ะมันใหญ่แฮง <laughs> ใหญ่ไวขนาดเลยลูกบัดดำอีกแม่หนึ่งเนาะ เอ้ย <laughs> ลูกบัดดำอ่ะนะ ตอนเกิดลูกตอนนั้นหั่นก็โมโมจิเกิดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะนี่ อันนี้แม่ลูกมันใหญ่แล้ว ตอนพี่ๆเห็นตอนเกิดฮะนะตอนนี้ใหญ่แล้วนะ มันอยากกินเกลือเนาะบ่ไปใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจะให้กินเกลือ เอ้ย มาทางนี้มาทางนี้ เอ้ยบ่ย่านเลย เนตะกี้ลูกบะดำนี่ก็เอาตมหลายหลายเนาะอยู่ศพหั้นนะ แต่ว่าหลังจากน้องเปียซักยาให้มันสามเข็มแล้วก็มันดีขึ้นหมดทุกโตเลยพี่น้องเนาะยานั่นก็ดีแท้ๆเนาะ ดีหมดทุกโตเลย แต่ว่าส่วนนี้ก็จะเป็น ยามหนาวหน่อยนึงแล้วก็มันมาเป็นไอหั้นนะไอแล้วก็ขี้มูกย้อย ก็น้องเปียก็ซื้อยา ดีวัดมาซักอีกเนาะ แต่ว่ายังไออยู่บางโตเนาะ บ่แม่นทุกโตแต่ว่าตอนเช้าตอนแลงอากาศมันเย็นแล้วก็น่าจะแม่น คือกับคนเฮาหั้นแหละแบบมันเป็นหวัดเป็นไอหั้นนะน้องเปียก็เลยซื้อยามาซัก ตื้อๆตื้อๆ กิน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  เมื่อกี้นอนอยู่เนาะแต่ว่า เห็นน้องเปียน้องเปียเอาเกลือให้มันแล้วก็มันบ่พักเลย ตื่นมาแล้วก็มันกินอาหารเช้าเลยเนาะ เบิ่งแม่หญ้ามีหนามก็สามารถกินได้เลย อันนี้หญ้าจะมีหนามนะ นี่อันนี้มีหนามเนาะ น้องเปียบ่ย่านน้องเปียแล้วเนาะ มันลืงแล้ว นี่ <laughs> นำกวนน้องเปียมาเลยมันกิน มันดมดมแล้วก็ฮู้เนาะอันใดกินได้กินบ่ได้นะ นี่ดมดม ดมก่อนแล้วก็จังกินนะ นี่แม่บัดดำนี่ก็โมโมจิเกิดลูกแล้ว นมมันใหญ่แล้วเนาะ อีบ่โดนก็คือจิเกิดแล้ว สุดนี่บ่แน่ใจว่ามีสองตัวบ่เนาะ สุดแล้วมีแต่ตัวเดียว นี่ลูกมันก็ยาวใหญ่เกิดเดือนแปดเนาะเกิดเดือนแปดแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็เดือนสองแล้ว เจอมาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อยู่ป่าเนาะ น่าแซ่บแฮง นี่ตัวไหนก็สุกหมดแล้วเนาะ อันนี้คืออยู่ไฮโลก น้องเปียก็จะได้เก็บมันกินแล้วเดี๋ยวมันโมโมจิลูกแล้ว น้องเปียก็จิเก็บกินเลยเนาะ ฟิงกับของที่ได้กิน <laughs> อันนี้ของธรรมชาติเด้อบ่ได้ปลูกเนาะมันออกเองเลย มันจะเป็นมากส้มหวานเนาะ อันนี้ภาษาลาวน้องเปียก็เขาเอิ้นอะไรก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> บ่ฮู้เอิ้น ผู้ใดฮู้ก็บอกน้องเปียได้เด้อเขาเอิ้นว่าแนวใดเนาะ แต่น้องเปียเบิ่งแล้วก็มันอยากให้คือมาสตรอเบอรี่น้องเปียก็เลยเอิ้นว่าเรียกว่ามาสตรอเบอรี่อยู่ป่าเนาะ <laughs> ที่จริงน้องเปียบ่ฮู้เอิ้นเนาะอันนี้เขาเอิ้นแนวใด น่าแซ่บแฮง ตอนนี้น้องเปียก็เห็น น้องแพะแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่สบายใจเนาะเมื่อคืนนี้ บ่มานอนอยู่คอกแล้วก็เป็นห่วงเนาะรู้สึกว่าเป็นห่วงเอ๊ะไปนอนอยู่ไสวะสินะแล้วก็มื้อนี้ก็ มาซอกแต่เช้าเลยเนาะเห็นน้องแพะแล้วก็ต่อไปน้องเปียก็มีแต่จี ไล่น้องแพะกลับอยู่ในคอกเนาะจังใดน้องเปียก็ขอบใจพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามน้องเปียมาตลอดพบกันในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย